เจอโรมพาว half point cut is hard นะครับเพราะเมื่อคืนมีการเปิดเผยเรื่อง เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รายละเอียดผมเล่าให้ฟังคร่าวๆเลยแล้วกันนะฮะในที่ประชุมมีการถกเถียงกันเรื่องของการลดดอก ศูนย์จุดห้า หรือ ห้าสิบ basis point คณะกรรมการหลายท่านนะไม่เห็นด้วยนะเรื่องของการลดดอก ห้าสิบ basis point ต่ออีกรอบหนึ่งนะมีการแสดงว่ามีการพูดถึงไปเลยนะฮะพูดถึงในที่ประชุมว่าลด ห้าสิบ ครั้งนี้แล้วจะลด ห้าสิบ ต่อต่อไปไหมปรากฏว่าเสียงมันแตกนะฮะมันไม่เป็นเอกฉันท์เพราะฉะนั้นบูมเบิร์กวันนี้ก็เลยมาพาดหัวข่าวว่าการที่จะลดอีก ห้าสิบ basis point หรือครึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยากนะเราเราก็เห็น ซี เอ็ม อี Group เนี่ยไม่มี ห้าสิบ basis point แล้วงั้นจุดเด่นๆข้อความสำคัญสำคัญของ เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute ครั้งนี้ก็คือการ confirm ว่าจะค่อยๆลดนะจ๊ะจะไม่ใช่ว่าลดตุ๊บๆผมพวบห้าพบห้าไม่ใช่นะฮะผมสรุปใจความได้ประมาณนี้นะที่เหลือมันเป็นแค่เรื่องรายละเอียดแล้วก็คณะกรรมการไม่ได้เห็นตรงกันหมดบางคนก็เห็นว่าต้องลดรวดๆเลยซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือไม่เห็นด้วยนะควรจะค่อยๆลดผมว่าหนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นคุณเจอโรมด้วยนะที่น่าจะเห็นไปในทิศทางค่อยๆลดนะเพราะแกให้สัมภาษณ์ก็ประมาณนี้แหละนะค่อยๆลดดูต่อ อี ซี บี ครับฝั่งของอเมริกาค่อนข้างชัดแล้วค่อยๆลดดอกลงไปนะฝั่งของ อี ซี บี เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็มีการแสดงออกเรื่องของความเป็นห่วงแล้วกันนะครับคุณนาเกลแกก็แสดงในมุมมองของเยอรมันนะนะเขาบอกว่าการเลือกตั้งของสหรัฐเนี่ยมันจะมีผลข้ามไปถึงสหรัฐอเมริกานะการเลือกตั้ง ยู เอส President เนี่ยจะมีผลแน่นอนนะครับแล้วถ้าหากประเทศสหรัฐอเมริกาได้คนที่ชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์นะกลับมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ win re-election นะฮะกลับมาดำรงตำแหน่งอีกครั้งเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจโลกย่ำแย่อ่าเขาพยายามจะออกมาเป็นตัวแทนของเขาเรียกว่าอะไรของนักลงทุนกลุ่มหนึ่งแล้วกันที่อาจจะไม่ได้อยากเลือกโดนัลด์ทรัมป์เออปกติเนี่ยนักลงทุนเนี่ยคือตลาดทุนนะจะชอบทรัมป์นะเพราะว่าทรัมป์มาเนี่ยหุ้นขึ้นแต่ครั้งเนี้ยมันจะมีนักลงทุนกลุ่มเยอะพอสมควรเหมือนกันนะเท่าที่ฟังฟังเนี่ยวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มาบอกไม่เอาทรัมป์ดีกว่านะครับเพราะว่าทรัมป์เนี่ยมีนโยบายเรื่องของการเข้ามาแล้วก็กีดกันการค้าเนาะตั้งกำแพงภาษีโน่นนี่นั่นแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะทำให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไร supply chain ของโลกเนี่ยมันขาดสะบั้นนะตัดขาดพอพอไปตัดปั๊บประเทศอื่นผมไปตัดจีนจีนก็ตัดกลับตัดไปตัดมาอุ้ยง่ายวงวงแตกนะกระจายกันทั้งโลกนะฮะ supply chain ที่มันเคยลิงก์กันอยู่โลกที่มันเป็นโลกาภิวัตน์ออก globalization อะไรเงี้ยนะฮะมันก็ไม่มีแตกกระเจิงพอแตกกระเจิงปั๊บไอ้พวกสินค้าต่างๆมันก็แพงและจะเป็นต้นเหตุของเงินเฟ้อนะครับอันนี้คือเขาวิเคราะห์ไว้นะคุณนาเกลเขาบอกว่าถ้าทำมาเหรอ เศรษฐกิจโลกจะย่ำแย่แล้วก็เงินเฟ้อก็จะกลับมาเพราะว่าทุกๆอย่างมันจะแพงนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะบริหารจัดการลำบากอยู่พอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเป็นห่วงว่าผู้ชายคนนี้จะกลับมาเออก็ประมาณนี้แล้วก็ค่อนข้าง predict ยากด้วยนะฮะว่าค่อนข้างที่จะควบคุมยากว่าแกจะคิดนโยบายยังไงแล้วแกก็ดีลกับต่างประเทศแบบเป็นคนๆไปไม่ได้ดีลเป็นกลุ่มนะฮะก็วงแตกกันไปหมดอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ทาง คุณนาเกลนะจาก อี ซี บี แกก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงแล้วกันนะข้ามไปถึงสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์นู่นแน่นะฮะ